สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมมีเกมสนุกสนุกมาให้ทุกคนเลยนะครับ ชื่อเกมว่า Suspects นะครับ นี่ เปิดคลิปต้องเจอกับ เจ้าชิปปี้ตลอดเลย สงสัยว่าเมื่อไหร่ผมจะมีตัวละครตัวอื่นบ้างเพราะว่าผมมีแค่สอง มีแค่ สองตัวเองนะครับ นอกนั้นไม่มีเลย จริงๆนะครับทุกคน Free refresh อ๋อ อ๋อ เหมือนจะ refresh ใช่ไหม ก็คือเอาง่ายเอาง่ายๆก็คือเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่นะครับ โอ้ มีพวกสัตว์เลี้ยงด้วย เขาเป็นของตัวละครของตัวละครหนึ่งใช่ไหม อัน อะไร โอ้อันนี้ common common นี่ผม ไม่ค่อยอยากได้นะ แต่ว่าไม่รู้ว่า common มันดีหรือเปล่า คือมันไม่ดีใช่ไหม อ่า แล้วก็ใส่ตัวนี้เหมือนเดิม เอ๊ะ ใส่ใส่ เอาตัวนี้ ใส่ อย่าลืมใส่ด้วย ใส่ยูนิฟอร์ม อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย มันเอาได้ด้วยเหรอ ว้าว แล้วเนี่ย new mode อ๋อ จะเป็นเวลาใช่ไหม เสร็จตอนไหนอะไรยังไง โอเค เป็นไง โอ้โห ด่านใหม่เหรอ ทุกคนด่านใหม่ ด่านใหม่ เอ่อ เราต้องทำยังไงอะ ไม่รู้วิธีเล่นครับ เราต้องยังไงอะไล่ล่าเหรอ น่าจะไล่ล่ามั้ง kitchen มีอะไรไหม ห้อง kitchen เมื่อกี้ผมเห็นมีหลายคนมาก kitchen เออ ผมได้ไม่มี quest เลย เราต้องทำอะไรยังไงเนี่ย อ๋อ คิว อ๋อ เหมือนอันนั้น เป็นการยังไงนะ เล่นเท่าที่ผม cafeteria ตรงนี้ นะครับ มี โอ้ เดี๋ยวนะ เดียวกันเป็นผู้เดียวกันน้อง เฮ้ยไปไปไปเพื่อนไปไป ไปโห แพนด้าตายแพนด้านี่อยู่กลุ่มใครอ่ะ กลุ่มเราหรือเปล่า ไปไหน อะ อะ ไปไหน นี่ดู ดู เก็บ จะจะฆ่าเลยจะกดฆ่า จะกดจะกดฆ่าเลย เอ้า เพื่อนเราไปไหนแล้ว ตรงนี้ไม่มีอะไร มันอยู่ในบ้านเลยแฮะ ประตูข้างนอกเหรอ Open สอง สี่ H เอ้า ว้าว ผมรอดเหรอ ใครชนะ <laughs> ใครชนะ อ๋อผมชนะเหรอ งง เอาง่ายๆก็คือจับกันนั่นแหละครับ เออผมเป็นคนเปิดกล่อง มีตัวนึงเปิดกล่องไม่มีเตะ ปิดไมค์แป๊บ H I H จะ โอ้อันนี้ผมไม่เอาหมดอะไรเลยนะครับ ผมไม่เอาหมดใดๆทั้งสิ้น ยังสงสัยว่าเมื่อไหร่เขาจะเปิดตรงนี้ได้สักที ถ้าไม่มีอัปเดตที่ฟรีนั้นอะ บั๊กครับ อันนี้ห้องห้องนี้ เลยเดิน เลยเลยเลย เลยเลย เลยเด้อเลยเด้อ โอเค เหมือนต้องอันนั้นก่อนนะครับ ดูกล้องวงจรปิดดีกว่า กล้องวงจรปิด สีชมพูครับเออไม่ใช่สีชมพู L O U I E L O U I E ใช่ไหม ฆ่าต่อหน้าต่อตาผมเลย เจอศพ เจอศพแต่ว่าไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ เมื่อกี้เห็นกระเด็นเลย เมื่อกี้เห็นกระเด็น สอง หนึ่ง ใช่ไหม ใช่ไหม เอ้า อ้าว เห็นไหมไม่ใช่ อันตราย อันตราย อันตรายครับ อันตราย ตอนเนี้ย เนี่ยทำได้ละ วับ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่รู้ว่าใครเอาของอุปกรณ์พวกนี้ไปซ่อมแล้วก็ไปเก็บ อ่ะ ปึ๊บ มาทางนี้ แล้วก็ มา เดี๋ยวก่อนอีกครั้งหนึ่ง โอเค ได้ละ ต่อไปไปที่ห้อง living room ห้อง living room เอ้ย ติดติดติด เออติดอีกแล้วเมื่อกี้ เออ เออ เมื่อกี้กระเด็น แต่ก็เว้ยยังได้อยู่ เรื่อยไปมันสามารถ เหมือนถนนเลยอะ ที่ทุกทางมันก็ต้องมาเชื่อมกันอะ เห็นไหม บอกแล้ว เห็นไหมบอกแล้ว อ๋อมันมันทำ quest ยังไง เออเชื่อม quest ตรงนี้ทำ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ นี่เดี๋ยวดู เห็นไหมบอกแล้วเพื่อน เห็นไหมบอกแล้ว เอ้า เน็ตมีคนหนึ่งเน็ตหลุดด้วย โอ้โห สี่สามสี่สอง สี่หนึ่ง สี่เอ็ดนั่นแหละ สามแปดสามเจ็ดสามหกสามห้าสามสี่สามสามสามสองสาม สามสิบ สามสิบเป็นสามสิบไม่ใช่ สองห้า สองห้าสิบ ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า
ไม่เปิดเพลงไอ้เหี้ย
สิบสี่
เล่นอะไรเน่าวะ
สาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เอา
ใช่ ลุงเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮัลโหล
ตายหมดครับ ตายหมด ตายหมดแล้วผมอ่ะ อ้าวไม่มีตัวผมเหรอ
อ๋อครับ บอกแม่ไว้นะ
ไม่มีตัวผมออกมาไม่ได้ ชนะไปแล้วนะเมื่อกี้
ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ด
เปิดให้ทุกคนเลย โอ้
สองสามห้าห้า
โอ้เก้าเก้า แล้วก็ไม่ได้อะไรเหมือนเดิม เฮ้ย ได้สิ ได้ได้
หกหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดสองสามห้าห้า
เอ้า ก็มีชุดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ผมมีชุดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อืมสองสามห้าห้า
ผมมีชุดอยู่แล้ว
ลุงอยู่นะลุงไม่ไปดูไง ลุงไม่ไปดูไม้กัน
ผมได้นี้ เก้า อันนี้เป็นตัวละครตัวใหม่แต่ว่าต้องล็อกใช่ไหม
ให้ ให้คนลงไว้ตรงไหน
โอเค โอเค นี่ ใส่ชุดนี้ ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนเหมือนกันใช่ไหม นี่เปลี่ยนตรงนี้เปลี่ยน เอาตัวนี้ ก็เปลี่ยนแต่ว่าไม่ใส่ prop <laughs> แต่ไม่ใส่อุปกรณ์ นะครับ โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย